สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะโดนๆพ้อกันทีหนึ่งเนาะ คาแต่ยุ่งๆ เนาะ เลยบ่มีเวลา มื้อนี้สิไปเฮ็ดงานกับบรรยากาศ autumn พี่น้อง บรรยากาศฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะพี่น้อง กำลังจะออกหน้าบ้านเนาะ หน้าบ้าน หน้าบ้านสวยๆ จ้ะ ให้เบิ่งหน้าบ้านสวยๆ จังบ่ หน้าบ้านสวยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง แดดส่องจักหน่อยจ้า นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งรอบๆ บริเวณบ้านเนาะ เบิ่งบ่ บ้านฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสีเขาจะเป็นบังกะโลให้ บังกะโลเนาะ บ้านสองชั้นก็มีเยอะแยะ แต่เพียงแต่บ้านบริเวณนี้เป็นบริเวณของบังกะโลเนาะ อันนี้คือต้นสนเนาะ คริสต์มาส ต้นสนน่ะ หน้าบ้านข่อย นี่คือเฮือนจ้า อันนี้คือต้นสน ต้นคริสต์มาสจ้า พี่น้องย่างไปเฮ็ดงานนำกันจ้าพี่น้อง นี่ ต้นไม้มื้อนี้ตายหมดแล้ว ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหลายๆ อย่าง ก็เป็นสีแดง สีชมพู สีอัน ชมพู สีแดง สีเหลืองเนาะพี่น้อง เต็มหมดเลย โอ้ย น้องแมวน่ารักอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้อง เพิ่นมาเล่น เพิ่นมาเล่นต้นไม้เนาะ ไป พาพี่น้องย่างไปนำกันจ้า พี่น้อง พี่น้องมาฮอดหม่องนี้แล้วก็เลย มาพี่น้องบอกว่าอีหยังนี่ หม่องนกมันนั่น มากินไส้เดือนพี่น้อง หม่องนกมันมาเจาะกินอันสนามหญ้าเพิ่นเนาะ มันสิมากระโดดกระโดดกระโดดแล้วมันก็สิดึงเอาหญ้าขึ้น มันก็สิเป็นฮอยจังซั่นเนาะ นี่ สนามหญ้าธรรมดาก็ต้องเป็นจังซี่นะพี่น้องนะ ทุกหน้าบ้านจะเป็นสนามหญ้าแบบนี้ แต่นกน่ะ นกนางนวลเนาะ บ้านเฮาเอิ้นนกนางนวลเนาะ ซีโก้น่ะ นกนางนวลเนาะ มันนั่น มากินหญ้า มันมาหากินน่ะนะ มันมาหากิน เฮาก็บ่สามารถเฮ็ดหยังเขาได้ บ่สามารถฆ่าได้นะพี่น้อง บ่ได้นะ บ่ได้เด็ดขาด เฮาสิเฮ็ดหยังเขาบ่ได้เด็ดขาด เพราะว่าเขาคุ้มครองทุกอย่างเนาะ บ้านเมืองนี่คุ้มครองทุกอย่าง เฮาก็แค่ไล่ ไล่มันก็กลับมาคืนเนาะ มันก็มากระโดดเหยียบเหยียบเหยียบหญ้า แล้วมันก็ดึงขึ้นละ หญ้ามันก็เป็นสนามหญ้าก็สิเป็นฮอยจังซี่นะ เฮาก็ต้องมาปลูกใหม่เด้บัดนี้ พี่น้อง มันย้อนแสงเนาะ เบิ่งทางหน้าดีกว่า ไป ย่างไปนำกันไปเบิ่ง สนามหญ้าสวยๆ ต้นไม้สวยๆจ้ะบ่แม่นสนามหญ้าสวยๆต้นไม้สวยๆงามๆ ทางย่างไปเฮ็ดงาน เดี๋ยว ประมาณเดือนหน้าพี่น้องก็สิบ่เห็นจังซี่เนาะก็สิเป็นหิมะเด้อพี่น้อง หิมะก็สิตกเต็มหมดนี่ นี่ ก็สิมีแต่หิมะตกเต็ม ในมื้อนี้มีแดดพี่น้องดีใจหลายๆมื้อนี้มีแดด เดี๋ยวเดือนหน้าก็สิมีแต่ อัน หิมะตกเต็ม ไปนำกันจ้ะ เมื่อยพี่น้องย่างเมื่อย <laughs> ย่างเมื่อยอยากพี่น้องได้เบิ่งนำกัน หนาวพี่น้องวันนี้ใส่เสื้อ ให้มันอุ่นไว้เนาะอุณหภูมิมื้อนี้ จักองศาเนาะ10องศาจ้ะ10องศากะ ถามว่าหนาวบ่กะหนาวอยู่ กะหนาวแห้งบ่ บ่ทันหนาวแห้งสำหรับคนอยู่นี่เนาะ บ่ทันหนาวแห้งสำหรับคนอยู่นี่ สำหรับคนอยู่บ้านเฮากะหนาวแห้งเนาะ สำหรับคนอยู่บ้านเฮากะสิโอ้ยหนาวแห้ง สำหรับคนอยู่นี่ก็คือ ยังโอเคอยู่ยังสำบาย เย็นๆน่ะนะ แล้วก็ คันว่าสิหนาวแห้งๆก็ช่วงน่ะ อุณหภูมิประมาณสัก5องศาก็สิหนาว หลายจักหน่อยนึงแล้วก็ สิ หนาวหลายๆก็ติดลบจ้ะ รู้สึกว่าปีที่แล้วนะ ติดลบ20พี่น้อง20องศานะติดลบนะ ติดลบนะติดลบแห้ง เบิ่งแต่ อัน ผักที่เอาไว้ในบ้านพี่น้อง ผักที่เอาไว้ในบ้านนะเฮาก็จะเอาไปน้ำไปหดไว้ได้พี่น้องพอเอาน้ำไปหดแล้วก็ พอไปเบิ่ง <laughs> ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปเบิ่งพี่น้อง เป็นน้ำแข็งหมดเลย โอ้ยพี่น้องเบิ่งต้นไม้นี่งามๆเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ มันสิเป็นสีจังสีพี่น้องเห็นบ่ต้นไม้นี่ สีสวยจ้ะ ไปย่างไปเบิ่งนำกัน โรงเรียนปิดเทอมอีกบ่มื้อนี้คือจังเงียบๆวันนี้เป็นโรงเรียนเนาะนี่ นี่เป็นโรงเรียนนี่ ธรรมดาโรงเรียนก็คึกคักแซวสะมีแต่เด็กน้อย หอบจักหน่อย รู้สึกว่า ไก่ฮอดมื้อฮาโลวีนแล้วพี่น้อง มื้อฮาโลวีนสิมาฮอดแล้วเนาะ เขาก็ฝรั่งเนาะเขาก็สิเฮ็ดอัน ฟักทองนะพี่น้อง บักเอิ เขาก็ขายเต็มตลาดอยู่ บักเอิขายเต็มตลาดอยู่เอามาอันเฮ็ดผีนะ เอามาเฮ็ดผีนำกันเอามาเฮ็ดผีประกวดแข่งกัน เนาะ ไป ย่างไปนำกันจ้ะ ไม่ใช่พี่น้องได้เบิ่ง ต้นไม้เปลี่ยนสีหลายหลาย สีสวยสีสันสวยงามจ้ะพี่น้องตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไปจนถึง ประมาณสัก เดือนกว่าๆ2 เดือนจ้ะพี่น้องก็สิโลนหมดได้บัดนี้ เห็นบ่ ก็สิโลนหมดพอโลนหมดแล้วก็สิ เปลี่ยนใบก็สิหิมะมาตกใส่เต็ม ขาวเต็มต้นไม้ต้นไหลเดี๋ยว ให้พี่น้องได้เบิ่งทั้งพี่ น้องเห็นบ่ นี่ เขาจะเป็นจังซี่นะ เขาจะเป็นจังซี่เขาก็สิเหลืองอลามนะ คือป่านเขาก็มันสุกเนาะ มันสุก นี่ก็สิเหลืองอลามสิ แดดมันส่องจักหน่อยจ้ะ หน้านี่ค่ะกะ ชอบนะแต่มันก็เศร้าเนาะ ชอบแต่มันก็เศร้าย่ามันใบไม้โลนเมิดนะพี่น้องก็เศร้าๆนะสำหรับ ความคิดของเจ้าของเองนะ เศร้า แต่ก็สีสันก็สวยงาม แต่ก็เศร้า <laughs> เอาจังใดล่ะ จะเอาจังใดแน่ สีสันสวยงามแต่ก็เศร้า <laughs> บ่ถึก เฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง คิดฮอดบ้านเนาะ หนาจังสี่ก็ได้อยู่นี่กะ อยู่นี่โดนแล้วพี่น้องอยู่นี่หลายสิบปีแล้วเนาะ กะ คิดฮอดบ้านคือเก่าน่ะบ้านก็คือบ้านนะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็คือบ้านเฮา แต่เบิ่งทั้งพุ่น พี่น้องเห็นบ่ เหลืองอลามไปหมดเลย สวยงามจ้ะ ทั้งพี่จ้ะ เหลืองอลาม งามตา สวยตระการ คุณนะพี่น้องมองเห็นฝรั่งเนาะเพิ่น ก็สิเล่นเป็นประเภทนี้สนุกสนานเพิ่นเนาะพี่น้องนะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นผีนะพี่น้องเห็นบ่เฮ็ดภาพเบิ่งจักหน่อย เพิ่นสิ เฮ็ดเป็นผีมื้อฮาโลวีนนะพี่น้องบ่ ภาพเบิ่งจักหน่อย คนกะ เดี๋ยวก็คริสต์มาสเดี๋ยวก็ฮาโลวีนมันก็เฮ็ดจังซี่แหล้วฝรั่งเนาะ น้องเห็นบ่ ก็เฮ็ดเป็นผี นี่ก็แต่งเป็นผีเสียไปหน้าบ้านเพิ่น มาลักถ่ายเอาได้นี่ <laughs> ผีฟักทอง อ๋อพี่น้องบ่ ผีฮาโลวีน ย่างไปต่อจ้า เนี่ยเห็นบ่สีต้นไม้สวยงาม ไปย่างไปต่อจ้า พี่น้องเห็นบ่ มองนี่ถนนเนาะ ต้นไม้เหลืองอลามเต็มถนนเลยพี่น้องเบิ่งไปที่ไกลๆพูนเนาะ น้องเบิ่ง เหลืองอลามเต็มถนนหนทาง สวยงามจ้าถามว่าสวยงามบ่สวยงามสวยงามอีหลีถามว่า เสาเนาะข่อยก็เสาชีวิตสำหรับ เบิ่งสวยงามสีสันมันอยู่ colorful ฝรั่งก็เอิ้นเนาะ แต่ก็ เสาเนาะเดี๋ยวมันก็โลนไปเนาะ ก็เหมือนชีวิตคนเรานะพี่น้องเนาะ จากเขียวก็เป็นเด็ก จากเริ่มเกิดก็เป็นจากเริ่มผลิใบก็เป็นเด็ก จากเขียวก็เป็นหนุ่มสาว จากสุกก็เป็นคนแก่ แล้วก็ร่วงโรย เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องมาเบิ่งกัน ว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวเดือนหน้า กะ หิมะกะสิมาแล้ว ใบไม้กะสิโลนหมด กะสิมีแต่หิมะเต็มต้นหมอกต้นไม้ เนาะ ชีวิตก็ต้องสู้นะพี่น้องเนาะสู้ต่อไป เฮ็ดงานจ้า พี่น้องเห็นบ่ทางพุ่นก็จะเป็น สีสันแบบนั้นจ้ะพี่น้องโอ้ยมันมืดนะพี่น้องมันย้อนแสง มันย้อนแสงแม่ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ย้อนแสงนะพี่น้องแต่ก็เบิ่งงามอยู่นะถนนหนทางกะเหลืองอลามไปจังเลยพี่น้องเห็นบ่ เหลือง ลางต้นก็เป็นสีแดงนะพี่น้องสวยงามเนาะ อยากพี่น้องเห็นนำกันกันเลยมาเบิ่งเนาะพามาเบิ่ง ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวว่าสิหน้าฮอดหน้าโรงงานเนี่ยพี่น้องได้เบิ่งแต่หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องว่างามขนาดใดเนาะพี่น้องปะเฮ็ดงานนำกันจ้า พี่น้องมาฮอดหม่องป้ายรถเมล์ลงเฮ็ดหม่องไปเฮ็ดงานแล้วจ้า พี่น้องเบิ่ง เรื่องอลามนี่ ลงรถแล้วจ้าสิไปเฮ็ดงานจ้า พี่น้องได้เบิ่งกันซื่อๆว่าเป็นจังใด สวยงามเนาะพี่น้องเนาะกันในฤดูใบไม้ เปลี่ยนสีนะพี่น้อง autumn อาทิตย์ที่แล้วเหลืองเต็มเลยนี่ อาทิตย์ที่แล้วเหลืองเต็มเลยอาทิตย์นี้ก็โลนเลยเนาะ โลนลำ พื้นหลายแล้ว โลนหลายแล้วพี่น้องเดี๋ยว ไปโดนก็สิเต็มนี่ล่ะนี่ ฤดูหนาว Autumn ฤดูหนาวแล้วก็ ฤดู autumn ก็เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะพี่น้องเนาะอันดาแล้วก็ winter ก็หนาวสุดๆจ้ะพี่น้อง ประมาณนั้น อาทิตย์2อาทิตย์สิฮอดเด้จ้ะ พี่น้องเห็นบ่ แดดส่องจ้ะ แดดส่องจักหน่อยนึง โอ้ย แดดก็ได้เนาะอยากพี่น้องได้เบิ่งนำกันซื่อๆ ย่างไปเฮ็ดงานจ้ะ พี่น้องเบิ่งบ้านเมืองเขา อุตสาหกรรมเต็มหมดเลยหม่องโรงงานหม่องก็อยู่เนาะ นี่ บ้านเฮาก็เป็นอุตสาหกรรมเป็นนิคมเนาะพี่น้องเนาะสิเนาะ นี่ พี่น้องเห็นบ่ ต้นไม้ สวยงาม มา ย่างไปนำกัน จักหน่อยนึง วันไหนก็สวยงามหมดละบ้าน <laughs> วันไหนก็สวยงามหมดคนมักธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ คนมักธรรมชาติแล้วก็ว่าสวยงามหมด นี่ย่างก็เข้าโรงงานใกล้สิเข้าโรงงานแล้วจ้ะ เฮ็ดหยังน้อสองคนบ่าวนี่ ฮอดแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฮอดโรงงานแล้ว นั่นล่ะโรงงานหมอก็เฮ็ดเนาะ ยาวมาฮอดพี่ยาวมาฮอดพี่แต่เบิ่งท้องฟ้าไปตายาน แล้วก็ยาวกลับไปพุ่นพี่น้องบ่ แล้วก็ยาวกลับไปทางพุ่น คนงานหลายเนาะ เฮ็ดมานี่โดนแล้ว10 กว่าปีล่ะ เฮ็ดมา10 กว่าปีแล้วพี่น้อง ไปอยู่ดอยนำเพิ่นเนี่ยนะเนาะ นั่นล่ะพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใดบ้านเมืองเขาเนาะ หนาฤดูนี่ก็เป็น autumn เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกะ อีก2 อาทิตย์กะเป็น winter กะหนาวสุดๆเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อพี่น้องจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดีค่ะ ไป เข้างานนำกัน